รถยนต์กินน้ำมัน วันนี้จะสอนคุณสามวิธีแก้ไข ไม่ว่าคุณจะขับรถราคาเท่าไหร่ หรือขับรถที่มีขนาดเครื่องยนต์ใหญ่แค่ไหน หรือขับรถเก๋งหรือ เอส ยู วี ถ้ารถของคุณยิ่งขับยิ่งกินน้ำมัน วันนี้ผมจะสอนคุณสามวิธี ที่จะช่วยแก้ปัญหารถยนต์กินน้ำมัน
บางคนก็ไม่ฟังคำเตือน รถวิ่งมาแล้วกว่า หนึ่งแสน กิโลเมตร ยังไปตามกระแสเติมสารเพิ่มประสิทธิภาพเชื้อเพลิง เติมไปมากแค่ไหนก็เปล่าประโยชน์ ตอนนี้คราบเขม่าหลุดออกเป็นก้อนใหญ่ ง่ายต่อการอุดตันในระบบกรองไอเสีย ทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงสูงขึ้น
เสียงเครื่องยนต์ดังไหม ดังใช่ไหม แค่ขวดเล็กๆ นี้ก็สามารถลดเสียงเครื่องยนต์ได้ เอาละเทเข้าไปเลย ลองฟังเสียงเครื่องยนต์อีกครั้ง ไม่ดังแล้วใช่ไหม มหัศจรรย์ไหม ไม่มหัศจรรย์เลย สารป้องกันการสึกหรอของเครื่องยนต์แบบนี้ ส่วนประกอบหลักคือโมลิบดีนัมอินทรีย์และสารทำความสะอาด โมลิบดีนัมอินทรีย์สามารถป้องกันการสึกหรอได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปกป้องชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ สารทำความสะอาด สามารถขจัดคราบเขม่าน้ำมันและสิ่งสกปรกในเครื่องยนต์ มีนักขับที่ฉลาดหลายคน เลือกใช้สารป้องกันการสึกหรอของเครื่องยนต์เพื่อแก้ปัญหาเครื่องยนต์เคาะเสียงดังและเผาไหม้น้ำมันเครื่อง พลังของเครื่องยนต์กลับคืนมา การสิ้นเปลืองน้ำมันกลับคืนมา และสามารถยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์
มา เรามาฟังเสียงของรถญี่ปุ่นกัน มาฟังกันเลย เราจะใส่สารป้องกันเครื่องยนต์เข้าไป มา ฟังเสียงอีกครั้ง ทำไมสารป้องกันการสึกหรอของเครื่องยนต์นี้ ถึงได้ผลดีขนาดนี้ วันนี้เราจะลองดู นี่คือน้ำมันเครื่องสังเคราะห์เต็มรูปแบบที่ผ่านการรับรอง เราจะใส่เข้าไปเลย นี่คือเครื่องทดสอบการสึกหรอ เปิดเครื่องเลย แล้วใส่น้ำหนักเพิ่ม เพื่อเพิ่มแรงเสียดทานมาดูกัน หนึ่งก้อน เสียงดังขึ้น สามก้อน เสียงแสบแก้วหู สี่ก้อน ติดขัดหมดแล้วเราจะใส่สารป้องกันการสึกหรอนี้เข้าไปลองอีกครั้ง โอเค เปิดเครื่องก่อน ให้มันผสมกันอย่างทั่วถึง ใส่น้ำหนักทีเดียวห้าก้อน เสียงนุ่มลื่นมาก ใส่น้ำหนักเพิ่มอีกสิบสองก้อน ใส่ทั้งหมดเลย ไม่มีปัญหาเลย เสียงยังคงนุ่มลื่น ถ้าดูแลไม่ดี ใส่น้ำมันเครื่องดีแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ นานไปจะทำให้เครื่องยนต์สั่นเสียงดัง และสิ้นเปลืองน้ำมัน สารป้องกันการสึกหรอนี้ มีสารป้องกันการสึกหรอ และสารทำความสะอาด สารป้องกันการสึกหรอสามารถสร้างฟิล์มป้องกันบนพื้นผิวโลหะ ป้องกันการเสียดสีระหว่างโลหะกับโลหะในเครื่องยนต์ สารทำความสะอาดในนี้ สามารถสลายคราบน้ำมันและเขม่าภายในเครื่องยนต์ ป้องกันการติดขัดของแหวนลูกสูบที่ทำให้เกิดการเผาไหม้น้ำมันเครื่อง เพื่อนๆที่มีรถรีบสั่งซื้อกันเลย ถ้าคุณซื้อรถมาไม่กี่ปี และไม่มีปัญหาเสียงดังตอนสตาร์ทเย็นน้ำมันเชื้อเพลิงสูง หรือเร่งไม่ขึ้น คุณสามารถเลื่อนผ่านวิดีโอนี้ได้เลย เพราะผมไม่แนะนำให้คุณซื้อ สารป้องกันการสึกหรอของเครื่องยนต์นี้ มา เรามาลองเทดูกัน มหัศจรรย์ไหม ตราบใดที่เป็นรถใช้น้ำมัน วิ่งไป สามถึงสี่ พันกิโลเมตร แหวนลูกสูบจะเกิดคราบน้ำมัน ทำให้แรงเสียดทานของเครื่องยนต์เพิ่มขึ้น เกิดการสึกหรอผิดปกติ ถ้าไม่ทำความสะอาดทันที จะทำให้เครื่องยนต์มีเสียงดัง น้ำมันเชื้อเพลิงสูงเร่งไม่ขึ้น สตาร์ทเย็นยาก ส่งผลกระทบต่ออายุการใช้งานของเครื่องยนต์อย่างรุนแรง สารป้องกันการสึกหรอของเครื่องยนต์นี้ สามารถสร้างฟิล์มป้องกันบนทุกชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ ลดการสึกหรอที่เกิดขึ้นระหว่างการเคลื่อนไหว ทำความสะอาดคราบน้ำมันและเขม่า
เพื่อนๆที่ยังไม่ได้สั่งซื้อรีบหน่อยนะคะ กิจกรรมของเราใกล้จะจบแล้ว สินค้าของพนักงานโรงงานก็แพ็คเรียบร้อยแล้ว รถขนส่งมาถึงเมื่อไหร่ ก็จะส่งออกไปได้ทันที เพื่อนๆที่ต้องการรีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ